ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ สนับสนุนค่าน้ำชาให้ผู้แปลได้ที่ QR Code ตรงนี้ได้เลยเจ้ากะ ทะลุมิติมาเป็นภรรยาของพรานป่าพร้อมกับลูกเฟด แปลโดยสรรหามาฟัง บทที่ 84 ให้ที่พักพิง เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่วิ่งเหย่อๆออกไปข้างนอกเมื่อพวกเขาเห็นลูกสุนัขที่สกปรกอยู่หน้าประตูก็ร้องด้วยความตื่นเต้น ว้าว ทำไมที่นี่ถึงมีลูกสุนัขอยู่ล่ะ ลูกสุนัขเห็นพวกเขาออกมามันจึงพยายามทำตัวให้น่ารักที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้พวกเขารับมันไว้ เหอชิงมู่พูดว่า พี่ชาย เจ้าว่ามันหลงทางหรือไม่ เหอชิงเหยาคิดอย่างจริงจังสักพักแล้วตอบว่า มีความเป็นไปได้สูงไม่เช่นนั้นมันคงไม่วิ่งมาที่บ้านเรา เหอชิงมู่มองดูตัวของลูกสุนัขที่เต็มไปด้วยคราบสกปรกแล้วพูดว่า ตัวมันสกปรกมากราวกับว่ามันเพิ่งกลิ้งในบ่อโคลนมาอย่างไรอย่างนั้น ลูกสุนัขเอียงหัวมองเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ก่อนส่งเสียงครางเบาๆจากนั้นก็เริ่มส่ายหัวส่ายหางเพื่อเอาใจพวกเขาใบหน้าของมันเต็มไปด้วยท่าทีประจบประเจง ยืนขึ้นจู่ๆเหอชิงมู่ก็คิดสนุกจึงสั่งลูกสุนัข ลูกสุนัขยืนขึ้นอย่างว่าง่าย เหอชิงมู่กระพริบตาด้วยความตื่นเต้นแล้วสั่งต่อ จับมือ ลูกสุนัขเอียงหัวเหมือนกำลังครุ่นคิด เหอชิงมู่เห็นมันไม่ขยับจึงคิดว่ามันคงทำไม่ได้ขณะที่กำลังจะยอมแพ้ลูกสุนัขก็ยื่นอุ้งเท้าหน้าออกมา เหอชิงมู่พูดด้วยความตื่นเต้น มันฉลาดจริงๆ ซูหลี่ถืออาหารเข้ามาในห้องโถงก็เห็นเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่กำลังกระซิบกระซาบกันอยู่หน้าประตูไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไรกันอยู่เธอจึงตะโกนเรียกออกไปนอกลานบ้าน ชิงมู่ชิงเหยาพวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน รีบล้างมือแล้วมากินข้าวได้แล้ว เหอชิงเหยาหันกลับไปพูดกับซูหลี่ว่าท่านแม่รีบมานี่เร็วที่นี่มีลูกสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง ลูกสุนัข ทำไมถึงเป็นลูกสุนัขอีกแล้ว ซูหลี่เดินเข้ามาด้วยความสงสัยเต็มศีรษะแต่พอเธอเห็นใบหน้าที่สกปรกแต่ก็คุ้นเคยของลูกสุนัขตัวนั้นก็รู้สึกหมดคำพูดขึ้นมาทันที ลูกสุนัขพอเห็นซูหลี่ก็กระดิกหางอย่างร่าเริงมากกว่าเดิม ซูหลี่กระตุกมุมปากแล้วนั่งยองๆลงไปใช้นิ้วจิ้มที่หัวลูกสุนัขเจ้ามาเจอที่นี่ได้อย่างไรกัน ลูกสุนัขตัวนี้เก่งจริงๆเส้นทางไกลขนาดนี้มันยังหาทางมาถึงบ้านของเธอได้ ลูกสุนัขแลบลิ้นออกมาเลียมือของซูหลี่เบาๆท่านแม่ท่านรู้จักลูกสุนัขตัวนี้หรือเหอชิงมู่ถาม ลูกสุนัขตัวนี้ดูเหมือนจะชอบท่านแม่ของเขามากแต่ก็คงไม่แปลกเพราะท่านแม่ของเขาเป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลกไม่มีใครไม่ชอบท่านแม่ของเขาแน่นอน ซูหลี่อธิบายเบาๆว่าก่อนหน้านี้เจอที่ตลาดในเมืองมันก็อยากจะตามแม่กลับมาแล้วแต่ตอนนั้นแม่ไม่ยอมคาดไม่ถึงว่ามันจะตามมาถึงบ้านเราเช่นนี้ ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าควรจะหัวเราะหรือร้องให้ดีลูกสุนัขตัวนี้เก่งจริงๆระยะทางจากในเมืองถึงหมู่บ้านไกลมากไม่รู้ว่ามันหาทางมาได้อย่างไร เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่พอได้ฟังคำพูดนี้ตาก็เริ่มเป็นประกาย เพราะถ้ามันตามมาจากในเมืองนั่นหมายความว่าลูกสุนัขตัวนี้ไม่มีเจ้าของถ้าไม่มีเจ้าของพวกเขาก็สามารถรับเลี้ยงมันได้ ท่านแม่พวกเราเลี้ยงมันไว้ที่บ้านได้หรือไม่มันดูน่าสงสารยิ่งนักมันตัวเล็กเช่นนี้ถ้าอยู่ข้างนอกคงไม่รอดแน่ พูดจบเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ก็มองซูหลี่ด้วยสายตาววอน ลูกสุนัขก็มองซูหลี่เช่นกันราวกับว่าถ้าเธอไม่พยักหน้าเห็นด้วยเธอก็จะกลายเป็นคนใจร้าย ซูหลี่ได้แต่ถอนใจอย่างจนปัญญาแล้วถามสองพี่น้องเหอว่าพวกเจ้าชอบมันมากหรือ อื้มเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่พยักหน้ารัวๆเช่นนั้นต่อไปพวกเจ้าต้องให้อาหารมันอาบน้ำให้มันและแม้กระทั่งเก็บอึมันเองด้วยบ้านเราจะต้องไม่รกเพราะมันรู้หรือไม่ สิ่งที่แม่บอกพวกเจ้าทำได้ไหม ซูหลี่กลัวว่าพวกเขาจะตื่นเต้นแค่ชั่วคราวเพราะถ้าตัดสินใจเลี้ยงแล้วก็ต้องรับผิดชอบจะมาทิ้งมันเพียงเพราะเบื่อไม่ได้ เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ตอบพร้อมกันว่าท่านแม่ไม่ต้องห่วงพวกเราทำได้แน่นอนต่อไปเรื่องทุกอย่างของมันเราจะจัดการเองจะไม่ทำให้ท่านแม่ต้องลำบากใจขอรับ ลูกสุนัขตัวนี้ดูน่ารักมากถ้ามันได้อยู่กับพวกเขาพวกเขาก็จะมีเพื่อนเล่นเพิ่มอีกตัว ซูหลี่เห็นว่าพวกเขาชอบจริงๆแถมตัวเธอก็รู้สึกว่าลูกสุนัขตัวนี้มีความฉลาดอยู่บ้างอีกอย่างตอนนี้ชีวิตในบ้านก็ไม่ได้ลำบากเหมือนก่อนแล้วการเลี้ยงสุนัขสักตัวก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็ให้มันอยู่ที่บ้านเราเถอะ ลูกสุนัขตัวนี้วิ่งตามมาได้ไกลขนาดนี้แสดงว่ามันฉลาดกว่าสุนัขทั่วไปเลี้ยงไว้ให้เด็กๆได้เล่นก็ดีเหมือนกัน เหอชิงมู่ลูบหัวลูกสุนัขแล้วพูดว่ายังไม่รีบขอบคุณท่านแม่อีก ฮ่องฮ่องลูกสุนัขเห่าขอบคุณซูหลี่สองครั้ง ซูหลี่กระตุกมุมปากเธอไม่ได้อยากเป็นแม่ของสุนัขนะ พอมีลูกสุนัขเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ก็แทบไม่อยากกินข้าวแล้วเอาแต่เดินวนรอบๆลูกสุนัขตัวนั้น ซูหลี่ทำหน้าเข้มแล้วพูดว่าไปล้างมือกินข้าวก่อนไม่เช่นนั้นข้าจะเอามันไปทิ้งเสีย ท่านแม่อย่าทิ้งมันนะขอรับพวกเราจะไปล้างมือเดี๋ยวนี้แล้ว เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่กลัวว่าซูหลี่จะทำจริงจึงรีบวิ่งไปที่โอ่งน้ำเพื่อตักน้ำล้างมือระหว่างล้างมือก็ไม่ลืมแอบมองซูหลี่อยู่ตลอด ซูหลี่หัวเราะพร้อมบ่นพวกเขาเบาๆเจ้าเด็กซน ลูกสุนัขนั่งอยู่กับที่อย่างว่าง่ายมันมองซูหลี่และคอยทำท่าทางน่ารักใส่เธอเป็นระยะ ซูหลี่ถอนหายใจเธอรู้ตัวดีว่าข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของเธอคือใจอ่อน ท้องของลูกสุนัขตัวนี้แบนราบแสดงว่ามันคงไม่ได้กินอิ่มมาหลายวันแล้ว ซูหลี่ตักข้าวจากหม้อและเอาน้ำแกงราดลงไปในข้าวจากนั้นก็หาถ้วยเก่าๆมาหนึ่งใบเพื่อใช้เป็นถ้วยอาหารของลูกสุนัข กินเถอะซูหลี่วางถ้วยไว้ตรงหน้าลูกสุนัข ลูกสุนัขกระดิกหางให้ซูหลี่จากนั้นก็ก้มหน้ากินข้าวอย่างตะกละตะกราม ซูหลี่หันไปพูดกับเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ว่าพวกเจ้าตั้งชื่อให้มันสิ ในเมื่อมันกลายเป็นสมาชิกของบ้านเราแล้วก็ควรจะมีชื่อเรียก เหอชิงเหยาพูดว่าท่านแม่ตั้งให้มันเถอะขอรับ เหอชิงมู่พยักหน้าเห็นด้วยใช่แล้วท่านแม่ตั้งชื่อให้มันนะขอรับ เรื่องตั้งชื่อนี้พวกเขาทำไม่เป็นจริงๆจึงคิดว่าปล่อยให้ท่านแม่ตั้งให้จะดีกว่า ซูหลี่ลูบคางพลางพูดว่าให้แม่คิดก่อนนะ เธอไม่เคยเลี้ยงสุนัขมาก่อนเรื่องตั้งชื่อสุนัขจึงไม่ค่อยถนัดนัก เธอจำได้ว่าก่อนหน้านี้เด็กข้างบ้านเคยชอบลูกสุนัขตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรนะแดนนี่ ซูหลี่ส่ายหัวเธอไม่ชอบชื่อนี้ ขณะที่เธอมองลูกสุนัขที่กำลังกินข้าวอยู่บนพื้นจู่ๆเธอก็เกิดไอเดียขึ้นมา กินเก่งขนาดนี้งั้นเรียกมันว่าฟ่านถวนข้าวปั้นก็แล้วกัน ฟ่านถวนเงยหน้าขึ้นมาด้วยความสงสัยมีเม็ดข้าวติดอยู่ที่ปาก ซูหลี่หัวเราะออกมาดูสิมันชอบชื่อนี้แล้วล่ะ เหอชิงมู่รีบชมว่าท่านแม่เก่งจริงๆชื่อนี้เพราะมากเลยขอรับ เหอชิงเหยาก็พยักหน้าเห็นด้วยฟ่านถวนก็ชอบเหมือนกัน ซูหลี่รู้สึกปลื้มใจกับคำชมของพวกเขา ส่วนเฉิงอยู่นั้นไม่ได้สนใจบทสนทนาของแม่ลูกทั้งสามเลยเขายังคงคีบซี่โครงนึ่งเข้าปากอย่างเงียบๆเรื่องฟ่านถวนเขาไม่สนใจเท่าไรสิ่งที่เขาสนใจคืออาหารบนโต๊ะมากกว่าหากยังพูดกันต่อไปอาหารก็จะเย็นหมดพอเย็นแล้วมันก็จะไม่อร่อย เมื่อซูหลี่หันไปที่โต๊ะอาหารก็พบว่ากับข้าวบนโต๊ะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วขณะที่เฉิงอยู่กำลังเคี้ยวซี่โครงอย่างอารมณ์ดี ซูหลี่เหลือบมองเฉิงอยู่อย่างไม่พอใจถ้าไม่รู้ว่าเขาเป็นหมอที่หุยเหรินถังเธอคงคิดว่าเขาเป็นผู้ลี้ภัยจากสงครามเสียอีก การกินของเขานี่ดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เลยจริงๆเฉิงอยู่รู้สึกได้ถึงสายตาของซูหลี่จึงยิ้มแล้วพูดว่าซูเหนียงจือข้าไม่กินข้าวเฉยๆหรอกข้าจะจ่ายเงิน สายตาของซูหลี่เมื่อครู่ทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพวกขอทานที่มาขออาหาร นี่ก็เป็นเพราะเขาหิวจนแทบทนไม่ไหวในตอนกลางวันไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เป็นแบบนี้ บทที่ 85 ทำไมไวเช่นนี้ เจ้าฟ้านถวนตัวเปื้อนมอมแมมแถมยังมีกลิ่นเหม็นไปทั้งตัวซูหลี่ทนไม่ไหวจึงต้มน้ำร้อนหนึ่งหม้อเตรียมจะอาบน้ำให้มัน เมื่อฟ้านถวนเห็นซูหลี่เทน้ำร้อนลงในถังมันก็เริ่มรู้สึกไม่ดีไปทั้งตัว ซูหลี่พับแขนเสื้อขึ้นแล้วกวักมือเรียกฟ้านถวนฟ้านถวนมานี่สิ ฟ้านถวนนิ่งค้างอยู่กับที่ตัวสั่นไม่หยุด ซูหลี่เห็นว่ามันไม่ยอมขยับจึงเดินเข้าไปจับมันโดยตรง ฟ้านถวนถูกจับที่หลังคอจึงเริ่มดิ้นรนสุดชีวิต ฟ้านถวนฮ่งฮ่งฮ่ง ไม่เอาไม่เอามันไม่อยากกลายเป็นอาหารบนโต๊ะ แต่ซูหลี่ฟังภาษาสุนัขไม่ออกเธอจับฟ้านถวนโยนลงถังน้ำแล้วเริ่มถูสบู่ให้ทันที ตอนแรกฟ้านถวนดิ้นรนเต็มที่แต่หลังจากนั้นมันก็สังเกตว่าซูหลี่ไม่ได้จะกินมัน มันจึงเริ่มผ่อนคลายและสุดท้ายถึงกับทำหน้าฟิน สบายจริงๆตัวเริ่มอุ่นแล้วด้วย เหอชิงมู่วิ่งเข้ามาและอยากช่วยบ้างซูหลี่จึงยกหน้าที่นี้ให้เขา งั้นเจ้าช่วยอาบน้ำให้ฟ้านถวนพอเสร็จแล้วก็หาเสื้อเก่าๆมาเช็ดให้มันแห้งด้วย เหอชิงมู่พยักหน้ารับอย่างว่าง่ายท่านแม่ข้ารู้แล้ว เหอชิงเหยาก็วิ่งเข้ามาด้วย ซูหลี่เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนชอบลูกสุนัขตัวนี้มาก หลังจากฟ้านถวนถูกอาบน้ำจนสะอาดแล้วสีขนที่แท้จริงของมันก็ปรากฏออกมา ขนของมันเป็นสีเทาและบริเวณรอบคอมีขนสีขาวเป็นวง ฟ้านถวนเจ้าเป็นหมาที่หน้าตาดีจริงๆเหอชิงมู่พูด ฟ้านถวนเห่ารับสองทีเหมือนจะเห็นด้วย ไปข้าจะพาเจ้าไปเจอท่านพ่อเหอชิงมู่อุ้มฟ้านถวนตรงไปยังห้องของเหอ หยูเฟิง ซูหลี่มองตามแผ่นหลังของทั้งสองคนด้วยรอยยิ้มเอ็นดู เฉิงอยู่เข้ามาใกล้พร้อมกับพูดว่าซูเหนียงจือบุตรชายของเจ้าน่ารักจริงๆเด็กสองคนนี้ทั้งฉลาดและมีมารยาทข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือพวกเขาหวาดกลัวง่ายไปสักหน่อย ใบหน้าของซูหลี่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจแต่เธอยังคงตอบด้วยท่าทีถ่อมตัว เด็กสมัยนี้ก็น่ารักกันทุกคนนั่นแหละ เสียงพูดคุยตื่นเต้นของเด็กสองคนดังมาจากห้องของเหอหยูเฟิง ท่านพ่อดูนี่สินี่คือฟ้านถวนที่พวกเราเลี้ยงมันฉลาดมากแถมยังหน้าตาดีอีกด้วย มันยังสามารถจับมือได้เป็นสุนัขที่เชื่อฟังมากเลยขอรับ เหอหยูเฟิงมองลูกสุนัขในอ้อมแขนของเหอชิงมู่ด้วยใจที่ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรนัก แต่เมื่อเห็นเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่มีความสุขเช่นนี้เขาก็ไม่อยากทำลายบรรยากาศนี้ เขาพยักหน้าพูดว่าใช่แล้วมันน่ารักมากจริงๆเหอชิงมู่ลูบหัวฟ้านถวนฟ้านถวนเจ้าได้ยินหรือไม่ท่านพ่อชมเจ้าว่าน่ารัก จากนี้ไปที่นี่จะเป็นบ้านของเจ้าพวกเราคือพี่ชายของเจ้า เหอหยูเฟิงพูดไม่ออกทำไมคำพูดนี้ถึงฟังดูแปลกๆในบ้านไม่มีที่ให้เจ้าฟ้านถวนนอนซูหลี่จึงหาที่โกยผงเก่าๆมาทำเป็นที่นอนให้เจ้าฟ้านถวน เธอใส่ฟางลงไปในที่โกยผงแล้ววางเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วไว้ด้านบนเพื่อให้ฟ้านถวนได้นอนอย่างสบายมากขึ้น เฉิงอยู่ที่อยู่ข้างๆพูดขึ้นว่าก็แค่สุนัขตัวหนึ่งต้องจัดที่นอนให้ดีขนาดนั้นเลยหรือ แค่หาที่ใต้ชายคาบ้านให้นอนก็พอแล้วแถมยังปูผ้าให้มันอีกแบบนี้มันสบายเกินไปหรือไม่ ซูหลี่ตอบว่าตอนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของบ้านเราก็ควรได้รับการดูแลเช่นนี้ จากนั้นเจ้าฟ้านถวนก็วิ่งมาหาซูหลี่จึงจับมันลงไปในที่นอนสุนัขที่จัดไว้ให้ ลองดูสิว่าชอบหรือไม่ ฟ้านถวนกลิ้งไปมาในที่นอนแลบลิ้นเลียมือซูหลี่แล้วเห่าเบาๆสองทีโฮ่งๆซูหลี่ลูบหัวมันถ้าชอบก็ดีแล้ว ท่านแม่ข้าขอพาฟ้านถวนไปเดินเล่นได้หรือไม่ขอรับ เหอชิงมู่ถามอย่างตื่นเต้นอยากพาเพื่อนใหม่ออกไปทำความคุ้นเคยกับสถานที่ ไปเถอะซูหลี่ลุกขึ้นยืน เฉิงอยู่มองซูหลี่ด้วยสายตาอ้อนวอนซูเหนียงจือท่านพอจะมีเวลาว่างหรือไม่ข้ามีคำถามที่ยังไม่เข้าใจอยู่ 2-3 ข้อไม่รู้ว่าท่านจะช่วยตอบได้หรือเปล่า ซูหลี่ยุ่งทั้งวันพอมีเวลาว่างเล็กน้อยเฉิงอยู่จึงรีบคว้าโอกาสที่จะเรียนรู้ ว่ามาข้าฟังอยู่ซูหลี่พูด เฉิงอยู่รีบหยิบสมุดเล่มเล็กๆออกมาและอธิบายข้อสงสัยของเขาอย่างละเอียด สำหรับคำถามเหล่านั้นซูหลี่เข้าใจดีเธอจึงอธิบายให้เขาฟังด้วยความอดทน เหอหยูเฟิงที่นอนอยู่ในห้องฟังเสียงสนทนาจากข้างนอกแล้วรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย ซูหลี่ เสียงพูดคุยข้างนอกถูกขัดจังหวะโดยเหอหยูเฟิง มีอะไรหรือซูหลี่เดินเข้าไปในห้อง ข้าเหอหยูเฟิงมีสีหน้าเขินอายเขารู้สึกกระอักกระอ่วนใจขึ้นมาทำไมเขาถึงได้เอ่ยปากออกไปเช่นนั้น ซูหลี่เห็นท่าทางของเขาก็เข้าใจในทันทีและหันไปบอกเฉิงอยู่ว่า เจ้ารอข้างนอกก่อนข้าจะช่วยเขาทำธุระส่วนตัวเล็กน้อย เฉิงอยู่เข้าใจดีจึงปิดสมุดเล่มเล็กของเขาและรีบเดินไปหามุมสงบเพื่ออ่านต่อ เหอหยูเฟิงพูดไม่ออก ทำธุระส่วนตัวเขาไม่ได้พูดว่าจะทำธุระส่วนตัวสักหน่อย ระหว่างที่เขายังมึนงงอยู่ซูหลี่ก็หยิบกระโถนมาแล้วพยายามถอดกางเกงของเหอหยูเฟิงออก เจ้าจะทำอะไรเหอหยูเฟิงตกใจจนรีบดึงกางเกงของเขาไว้แน่น ซูหลี่ทำตาปริบๆแล้วพูดว่าไม่ถอดกางเกงแล้วจะทำธุระได้อย่างไร ใบหูของเหอหยูเฟิงแดงเล็กน้อยเขาพูดด้วยน้ำเสียงเขินอาย ไม่ต้องเจ้าไปเรียกลูกๆมาแทนก็ได้ ซูหลี่กลอกตาแล้วพูดเด็กๆออกไปข้างนอกแล้วยังไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่อีกอย่างถ้าปล่อยไว้นานๆมันจะทำร้ายตัวเจ้าเองเปล่าๆทันใดนั้นข้างล่างของเหอหยูเฟิงก็รู้สึกเย็นวาบครึ่งล่างของเขาเผยออกมาต่อหน้าซูหลี่โดยไม่อาจขัดขืน แม้ว่าซูหลี่จะทำหน้าเรียบเฉยแต่ในใจเธอแอบรู้สึกใจเต้นไม่เบา รีบทำธุระซะซูหลี่เอากระโถนรองรับไว้ข้างล่างและยืนมองเหอหยูเฟิงด้วยท่าทีจริงจัง เหอหยูเฟิงกัดฟันแน่นหากเขาลุกขึ้นได้เขาคงจะโยนผู้หญิงคนนี้ไปที่หน้าหมู่บ้านแล้ว ออกไปก่อนเถอะน้ำเสียงของเหอหยูเฟิงฟังดูเหมือนกำลังข่มกลั้นอารมณ์โกรธ ซูหลี่พึมพำก่อนเดินออกไปไปก็ได้นี่ชายอกสามศอกอะไรกันทำตัวเหมือนสตรีขี้อายไปได้ เหอหยูเฟิงสูดหายใจลึกพยายามบอกตัวเองว่าอย่าไปใส่ใจกับผู้หญิงคนนี้ไม่อย่างนั้นเขาคงจะอายุสั้นลงไปอีกหลายปี เฉิงยูเห็นซูหลี่เดินออกมาก็อดถามไม่ได้ว่าเสร็จไวขนาดนี้เลยหรือ เหอหยูเฟิงที่ได้ยินจากข้างในห้องรู้สึกเหมือนลมหายใจหยุดชะงักไปครู่หนึ่งคำพูดนี้ฟังดูเหมือนกำลังกล่าวว่าเขาไม่เอาไหน ซูหลี่ยิ้มแล้วอธิบายว่าเขาเขินอายนะข้าเลยออกมารอข้างนอกก่อน เฉิงยูส่งเสียงโอ้อย่างมีเลสไน เหอยูเฟิงรู้สึกอึดอัดกว่าเดิมอีกดูเหมือนว่าคำอธิบายของซูหลี่จะยิ่งทำให้เขาเสียหน้ามากกว่าเดิมชื่อเสียงที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตสูญเปล่าไปกับคำพูดเพียงไม่กี่คำสักพักหนึ่งซูหลี่ก็ถือถังน้ำอุ่นเข้ามาในห้องทำให้เธอรู้สึกหนาวจนต้องกอดตัวเอง ซูหลี่บ่นพึมพำเบาๆทำไมอุณหภูมิในห้องถึงลดลงขนาดนี้ เหอหยูเฟิงที่นอนอยู่บนเตียงไม่พูดอะไรแต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกได้ถึงความเย็นวาบที่ข้างล่างอีกครั้ง กางเกงที่เขาใส่ไว้อย่างยากลำบากตอนนี้กลับถูกถอดออกอีกครั้งจนได้ เมื่อครู่เขาใช้ความพยายามอย่างมากกว่าจะสวมมันเข้าไปได้เหงื่อชุ่มไปทั้งหน้าผากแต่นี่ผู้หญิงนางนี้พอเข้ามาก็รีบถอดออกอย่างไม่ลังเลเลยสักนิด ซูหลี่รู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นเฉียบจ้องมาที่เธอจากทุกทิศทาง เธอดูแลเขาขนาดนี้แล้วเขายังกล้ามาจ้องหน้าเธออีกเหรอ ซูหลี่เงยหน้าขึ้นมาจ้องกลับถ้าเจ้าทำท่าทางแบบนี้อีกข้าจะไม่ดูแลเจ้าอีกแล้วข้าอุตส่าห์เหนื่อยยากดูแลเจ้าเจ้าไม่ขอบคุณก็แล้วไป ยังจะมาทำหน้าเย็นชาใส่อีก ชีวิตและความตายล้วนถูกลิขิตมาแล้วรูปร่างอ้วนหรือผอมก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา บทที่ 86 มีอะไรพิเศษ เหอยูเฟิงรีบแก้ตัวเสียงแห้งข้าไม่ได้ทำอะไรเช่นนั้น ซูหลี่พ่นลมหายใจเบาๆถ้าไม่มีอะไรก็ดีแล้ว แม้ว่าเขาจะมีปัญหาก็ต้องเก็บไว้ในใจอย่าได้พูดอะไรออกมาถ้าไม่อยากให้เธอโกรธ เหอยูเฟิงนอนอยู่บนเตียงอย่างหมดอาลัยตายอยากตอนนี้เขาหวังเพียงแค่ให้ตัวเองกลับมายืนขึ้นได้โดยเร็วจะได้ไม่ต้องทนทรมานกับนางอีก เช้าวันต่อมาซูหลี่ทำบะหมี่คลุกน้ำมันหอมเจียวเป็นอาหารเช้า กลิ่นหอมฟุ้งออกไปทั่วบ้านหลังเล็กๆที่ทรุดโทรม เฉินเซียงกำลังทำกับข้าวอยู่แต่เมื่อได้กลิ่นหอมที่ลอยมาจากบ้านข้างๆก็อดกลืนน้ำลายไม่ได้การอยู่ข้างบ้านซูหลี่นั้นช่างทรมานเหลือเกินทุกวันต้องทนทรมานกับกลิ่นอาหารหอมๆเหอหมิงซานสูดกลิ่นแล้วเอ่ยขึ้นท่านแม่น้าสะใภ้ซูทำอะไรหอมๆอีกแล้วข้าหิวจัง เฉินเซียงกล่าวแม่กำลังทำอาหารอยู่ประเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เหอมิงซานทำปากยู่นึกเสียดายที่ข้าวที่ท่านแม่เขาทำไม่อร่อยเท่าข้าวที่น้าสะใภ้ซูทำเลยเขาอยากกินข้าวที่น้าสะใภ้ซูทำมากกว่า หลัวซื่อก็ได้กลิ่นหอมเช่นกัน นางจึงสาปแช่งซูหลี่ไปเสียยกใหญ่ ทำกับข้าวอะไรแต่เช้าเช่นนี้นางวางแผนที่จะจัดงานเลี้ยงหลังจากที่มีคนตายในครอบครัวหรืออย่างไร กิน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 แล้วไปผุดไปเกิดเสียเถอะ เสียงด่าของหลัวซื่อไม่ดังนักจึงไม่มีใครได้ยินนอกจากคนในบ้านของนาง สำหรับซูหลี่แล้วความคิดเห็นของผู้อื่นไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆเธอยังคงยุ่งกับงานในมืออย่างไม่สนใจ เจ้าฟ้านถวนเองก็นั่งอยู่ข้างๆซูหลี่ตลอดเวลาหางของมันกระดิกไปมาไม่หยุด ซูหลี่มองมันแล้วยิ้มหิวแล้วใช่หรือไม่ เจ้าฟ้านถวนกระดิกหางอย่างแรงจนซูหลี่อดกังวลไม่ได้ว่าหางของมันจะหลุดออกมา บะหมี่เสร็จเรียบร้อยในเวลาไม่นานซูหลี่จึงแบ่งใส่ชามให้เหอยูเฟิงและลูกๆคนละชามส่วนของเจ้าฟ้านถวนนั้นเธอวางไว้ให้เย็นก่อน เหอยูเฟิงมองบะหมี่จืดชืดตรงหน้าอย่างไม่พอใจทำไมคนอื่นได้กินของอร่อยแต่เขาต้องกินของจืดชืดเช่นนี้ หรือว่าผู้หญิงคนนี้ตั้งใจจะเอาคืนเขา ซูหลี่มองผ่านความคิดของเขาออกในทันทีจึงพูดขึ้นว่า ตอนนี้เจ้ากินได้แค่นี้ถ้าอยากหายไวๆก็ต้องทนแต่ถ้าไม่อยากหายข้าจะให้กินพริกแทน เหอยูเฟิงรีบเถียงข้าไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ ซูหลี่มองเขาแล้วเอ่ยว่าถึงเจ้าจะไม่ได้พูดออกมาแต่หน้าเจ้าก็ฟ้องไว้แล้ว เหอยูเฟิงอดไม่ได้ที่จะเอามือแตะที่หน้าของตนเองท่าทางเขาดูออกง่ายขนาดนั้นเลยหรือ อ้าปากซูหลี่ตักบะหมี่ส่งถึงปากเหอยูเฟิง เหอยูเฟิงเจ็บเอวจนลุกไม่ได้ต้องนอนอยู่บนเตียงและทำทุกอย่างที่นั่นทั้งกินดื่มและขับถ่าย ช่วงที่ซูหลี่ไม่อยู่ลูกๆเป็นคนคอยป้อนข้าวให้เขาวันนี้พวกเด็กๆหิวแล้วซูหลี่จึงให้พวกเขากินก่อนส่วนเธอจะเป็นคนป้อนให้เหอยูเฟิงเอง เหอยูเฟิงอ้าปากรับบะหมี่และกินอย่างรวดเร็วต้องยอมรับว่าฝีมือการทำอาหารของซูหลี่นั้นดีมากบะหมี่ที่ดูจืดชืดพอกินเข้าไปแล้วกลับเต็มไปด้วยกลิ่นหอม เขากินอย่างรวดเร็วไม่นานบะหมี่ก็หมดชามซูหลี่จึงป้อนน้ำซุปบะหมี่ให้เขาอีกเล็กน้อย ยังจะเอาอีกหรือไม่ซูหลี่ถาม เหอยูเฟิงส่ายหน้าอิ่มแล้ว ซูหลี่จึงยกบะหมี่ของเธอมากินบ้างขณะที่เจ้าฟ้านถวนหมุนไปรอบๆเท้าของเธออย่างกระวนกระวาย เจ้ารอหน่อยของเจ้ายังไม่เย็น เจ้าฟ้านถวนนั่งลงที่พื้นมองซูหลี่ตาละห้อยรอให้นางเอาอาหารมาให้ ซูหลี่จึงตักบะหมี่ของเจ้าฟ้านถวนลงในชามของมันกินสิ เฉิงอยู่ที่มองอยู่เห็นภาพนี้แล้วอดคิดไม่ได้ว่าเจ้าหมานี่โชคดีจริงๆที่เลือกครอบครัวซูหลี่ทั้งหมู่บ้านมีตั้งหลายบ้านแต่มันกลับเลือกบ้านนี้ได้ถูกต้องที่สุด พอเฉินเซียงมาทำงานก็เห็นเหตุการณ์นี้พอดีนางรู้สึกตกใจไม่น้อย น้องสะใภ้ทำไมเอาของดีๆเช่นนี้ให้สุนัขกินล่ะ ให้อาหารดีๆเช่นบะหมี่แก่สุนัขกินนางรู้สึกว่านี่มันเกินไปแล้ว ซูหลี่เงยหน้ามองเฉินเซียงที่แสดงสีหน้าไม่อยากเชื่อเธอจึงอธิบายว่า ในบ้านไม่มีอะไรที่เจ้าฟ้านถวนจะกินได้ตอนข้าต้มบะหมี่ก็เลยทำเผื่อมันไว้ด้วยน่า เฉินเซียงถึงกับชะงักปากสั่นเล็กน้อยคนที่บ้านก็ยังกินไม่อิ่มแท้ๆแล้วจะไปเลี้ยงสัตว์ให้เสียของทำไม ในหมู่บ้านนี้มีไม่กี่คนที่เลี้ยงสุนัขเพราะไม่ว่าอย่างไรก็ต้องให้อาหาร หากเลี้ยงสุนัขก็ควรให้ของที่พอประทังชีวิตได้จะมีใครให้อาหารดีๆอย่างบะหมี่แบบซูหลี่บ้าง นี่ไม่ใช่การเลี้ยงหมาแล้วนี่เหมือนเลี้ยงบรรพบุรุษเสียมากกว่า เฉินเซียงเห็นซูหลี่ท่าทีเฉยเมยจึงไม่พูดอะไรอีกเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของซูหลี่หากพูดมากไปอาจจะทำให้คนอื่นไม่พอใจ สุนัขนี่มาเมื่อไหร่กันเมื่อวานข้ายังไม่เห็นมันเลยเฉินเซียงถาม เมื่อวันตอนตนกลับบ้านก็ยังไม่เห็นสุนัขในลานบ้านซูหลี่แต่เพียงคืนเดียวก็มีสุนัขมาเพิ่มแถมยังได้กินของดีๆที่ตนอยากกินแต่ไม่ได้กินอีก ซูหลี่ลูบหัวเจ้าฟ้านถวนเบาๆมันตามข้ากลับมาจากในเมืองทางไกลมากข้าก็ไม่รู้เช่นกันว่ามันตามกลับมาได้อย่างไร เฉินเซียงมองเจ้าฟ้านถวนที่กำลังกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย แล้วเจ้าจะเลี้ยงมันไว้ตลอดเลยหรือ ซูหลี่พยักหน้าเจ้าฟ้านถวนนั้นฉลาดเลี้ยงไว้ดูแลบ้านก็ดีเหมือนกัน เลี้ยงคืนเดียวก็เริ่มรู้สึกผูกพันกับมันแล้ว เธอหาเงินได้ก็เลี้ยงหมาได้เช่นกัน เฉินเซียงทำท่าจะพูดอะไรสักอย่างตอนแรกนางคิดว่าซูหลี่คงแค่ให้อาหารไปตามใจชอบเท่านั้นแต่ไม่คิดว่านางตั้งใจจะเลี้ยงไว้การเลี้ยงเช่นนี้ถ้าไม่ระวังอาหารในบ้านคงหมดไปแน่ๆไม่นานนักโจอวีก็มาถึงนางก็เห็นเจ้าฟ้านถวนกำลังกินบะหมี่เช่นกันท่าทางของเธอยิ่งดูตื่นตะลึงกว่าของเฉินเซียงก่อนหน้านี้เสียอีก ในถ้วยนั้นใช่บะหมี่หรือเปล่าโจอวียังไม่แน่ใจในสิ่งที่เห็นนางจึงถามเฉินเซียงเพื่อยืนยันอีกครั้ง เฉินเซียงพยักหน้าใช่แล้วนั่นก็คือบะหมี่ โจอวีรู้สึกหัวหมุนจนต้องจับแขนเฉินเซียงเพื่อพยุงตัว ช่วยพยุงข้าหน่อยข้ารู้สึกเหมือนจะเป็นลม ซูหลี่เห็นหน้าโจอวีดูไม่ค่อยดีจึงถามด้วยความเป็นห่วงท่านป้าท่านเป็นอะไรไปหรือเปล่า โจอวีโบกมือไม่เป็นไรแค่มึนไปชั่วครู่เท่านั้น เสี่ยวซูป้าไม่ได้อยากยุ่งหรอกแต่เจ้าจะให้สุนัขกินบะหมี่เช่นนี้ได้อย่างไรเจ้าหาอย่างอื่นให้มันกินก็ได้ใช่หรือไม่ทุกวันนี้ยังมีคนอีกตั้งมากที่ไม่มีแม้แต่โอกาสได้กินบะหมี่เลย ซูหลี่ตอบไม่เป็นไรหรอกเจ้ากะข้าหาเงินมาเลี้ยงมันเองอีกอย่างมันกินได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเจ้ากะ โจอวีเหอ นี่มันเรื่องเดียวกันที่ไหนกัน ช่างเถอะมีเงินก็ดีไป เมื่อเห็นว่าไม่สามารถเกลี้ยกล่อมซูหลี่ได้โจอวีและเฉินเซียงจึงหยุดพูดไปเสียพวกนางคิดในใจว่าก็ไม่ได้ใช้ข้าวของที่บ้านตนเสียหน่อย แต่ว่ากลิ่นบะหมี่นั้นช่างหอมจริงๆสิ่งที่พวกนางไม่ได้กินที่บ้านตอนนี้กลับให้สุนัขตัวหนึ่งกินพอคิดแล้วก็น่าเสียดายจริงๆโจอวีถอนหายใจเบาๆข้างหูเฉินเซียงสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะสุนัขก็ยังได้กินบะหมี่เลย เฉินเซียงยิ้มแห้งแล้วเอ่ยว่าบางทีสุนัขตัวนี้อาจจะมีอะไรพิเศษก็ได้ ถ้าไม่มีอะไรพิเศษคงไม่ถูกเอาใจเช่นนี้หรอก โจอวีมองเจ้าฟ้านถวนที่กำลังก้มหน้าก้มตากินอย่างเต็มที่แล้วพูดว่า ดูไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลยแต่ดูเหมือนจะกินเก่งเชียว เจ้าฟ้านถวนเอียงหัวมองพวกนางแวบหนึ่งแต่ไม่ได้รู้สึกถึงเจตนาร้ายของพวกนางมันจึงก้มหน้าก้มตากินต่อไป